โดนจนได้ หลังนาฟฉัตรนันท์หลานแพทณปภาให้สัมภาษณ์พูดถึงอาร์ตพศุตม์ งานนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์ทัวร์ลงสนั่น เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ทำเอาแฟนคลับจับจิ้นกันรัวๆหลังจากนาฟฉัตรนันท์หลานสาวของแพทณปภา ได้โพสต์ภาพคู่พระเอกกล้ามแน่นอาร์ตพศุตม์ในทริปต่างประเทศ แถมยังมีโมเมนต์เบื้องหลังตามเฝ้าถึงกองถ่าย อีกทั้งด้านนาฟออกอาการเขินหนัก ไม่มองหน้าพระเอกรุ่นพี่เลยสักนิด กระทั่งอาร์ตก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า เคยเจอนาฟ ตั้งแต่อายุสิบปีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เป็นเรื่องของอนาคต แต่คิดว่าอีกฝ่ายคงไม่ได้คิดจริงจัง เพราะอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว ต่อมาด้านนาฟก็ได้ออกมาอัปเดตความสัมพันธ์กับอาร์ต โดยเธอเผยว่าหลังบ้านจริงๆไม่ได้คุยค่ะ อาจจะมี ดี เอ็ม นิดหนึ่งอย่างที่พี่เขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า หนูไม่เอาเขาเพราะหนูเพิ่ง ยี่สิบสี่ แต่เขา สี่สิบสอง เอาจริงๆหนูไม่ติดชอบคนที่มีอายุ สิบ ปีกำลังพอดีเลย อีกทั้งยังยืนยันว่าไม่ได้สร้างกระแสให้สินค้าถ้าเขามีคนคุยหรือมีแฟนหนูไม่ติดรอได้เพราะหนูก็ไม่มีใคร ชาวเน็ตทัวร์ลงนับสนั่นโซเชียล งานนี้เกิดเป็นประเด็นขึ้นจนได้ เมื่อเหล่าชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์คลิปสัมภาษณ์นาฟที่ได้พูดถึง อาร์ตกันสนั่นโซเชียลอาทิแฟนอาร์ตมาได้ยินจะคิดยังไง เขาไม่รู้หรอว่าคุณอาร์ตมีแฟนแล้วผู้ช่วยก็พยายามปฏิเสธแบบสุภาพที่สุดแล้ว พี่อาร์ตหนีไป มีแฟนแล้วก็รอได้เออ เขินอะไรก่อนสาว คุณอาร์ตหนีไปค่ะ อาร์ตหนีไป มีคำถามในหัวเยอะมาก ฟังแล้วขมวดคิ้วอ่ะ แกก็ออกตัวแรงเกิน ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ออกตัวแรงงงงงแง ออกตัวแรงเวอร์ หนีไปครับ อาร์ต คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ มีแฟนก็รอได้โอ้ยบ่าได้เด้อ ดูเหมือนน้องจะชอบพี่เขามากๆๆเป็นต้น